ห่วงเอาไว้ห่วงเล็กๆน้อยๆเลยก็ทำให้เกิดปัญหา ยี่สิบ ปีให้เรา เป็นอสุรกาย นะครับเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นหมาเป็นอะไรแบบนี้นะเป็นอะไรก็ได้นะครับถ้าเราทำอะไรไว้ก็ต้องเป็นเช่นนั้นเลยแน่นอนนะครับนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับรับประเสริฐบุญเสริมกุศลบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมาที่บาทใหญ่เองสมัยก่อนนะครับเราทำบุญให้กับป๋าเปรมนะป๋าเปรมพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ตั้งเลยครับนะแบกก็ได้ตั้งก็ได้ครับเชิญเชิญข้างในครับผม เชิญได้เลยนะครับท่านที่จะมีชื่อนะครับท่านที่นำมาจากบ้านนะที่นำมาจากบ้านก็ขอเชิญเอาไว้ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้บังสุกุลโดยเฉพาะยิ่งเราจะมีพระธรรมพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์นั้นพอ ทำไมทำไมของโบราณกับแบงเขาเรียกนะครับที่เขาทำแบบนี้ นะครับบางแห่งไม่มีไม่รู้
ถือประพฤติปฏิบัติกันมาตลอดเป็นธรรมเนียมทุกปีเพื่อจะได้ทำบุญอุทิศ กราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญกับ นะถือว่าเทียนส่องธรรมนะจะได้มีความสว่างไสวัยนะครับ เพราะว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ นะการให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง เป็นพระอรหันต์บ อิเมอิสักกะเรอิตังภะคะวันตังอาภิภุเหล่านี้ สวากขาโต ภิปูชยามิข้าพเจ้านี้แล้วอิ เมอิสักกะเรด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ โอสังกัสสะปูชามหาโภควะมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา
เนื่องในประเพณีบุญวันสารทเดือนสิบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในวันนี้เป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ เป็นวันที่ลูกหลาน ตั้งใจมาบำเพ็ญกุศลให้บุรพจารย์บุรพชน ปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งตามคติโบราณเนี่ย บรรพชนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่ล่วงลับเนี่ย ก็จะมาตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานนี้วันพระวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ปกติก็จะมาวันพระกลับวันพระ ให้เลือกที่จะกระทำ ไม่กระทำสิ่งใดโดยกิเลสบางประเภทเนี่ย ที่ตัวสูงสูงยาวๆปากเท่ารูเข็มเนี่ย เพราะโบราณอาจารย์ท่านเปรียบเทียบให้เราเห็นว่า คนที่ปากเท่ารูเข็มก็คือคนที่ไปตกอยู่ในภพบาลโรงเรียนที่เรียนชมฟังอยู่ทุกปีนะว่าโรงเรียนของดีมีธรรมอนุโมทนานะโยมนะช่วยกันไปพูดว่าเด็กกินฟังเทศอยู่ตลอดสามเดือนเนี่ยปีละร้อยคน เมื่อคืนก็เทศให้เด็กๆฟังว่าเปตชนนี่ไม่เป็นสุคติหมดเลย มนุษย์นี่เป็นสุคติขั้นแรกเลยนะ
อนุโมทนาบุญกับคุณรัตพงษ์รัตนวิบูลย์อดีตผู้อำนวยการสำนักสินเชื่อธุรกิจธนาคารออมสินภาค สิบแปด ไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณบันเทิงสุวรรณมณีมังอนุกรรมปิมังปาจัง
โต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะเวทนายสัมปปะกะธัมมะธัมมาเนวะ ราธัมมาอวิตา
ผ้าบางสุกิกุลเนี่ยทอดแล้วทิ้งนะทิ้งแล้วก็ มานั่งที่เดิมนะครับบายบายใจถึงยังไงก็สิบเอ็ดครึ่งอยู่แล้วแต่เดี๋ยวจะได้ฉันเพลเพราะว่าญาติโยมเยอะ ใครที่ยังไม่ได้ทำบุญในส่วนไหนก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเรียนเชิญ
โยมทอด อานิจจวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวะ อานิจจวัตสังขาราอุปาทวชันติเตสังอุปัสสโมสุโค
เมฆรังโอติตโกรสเสนมารัง จะสาภวตุเตชยมัง คลา ตัน มังคลานิ วิหายมติสัจจวา โตตันเตชะสาภวตุเตชยมังโหหิตยาสุชยมังคะเลอปราชิต สี มังปณิทิเทปะทา ปะ
ทั้งหลายเหล่า ของข้าพเจ้า ขอให้เป็นประโยชน์ ขอให้เป็นความสุข ขอ
เพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณรโสยะถา
เอาสุขผลผลบุญ นะครับกับอุบาสกาวารีขึ้นชื่อว่าสุขใจขออย่าได้ไปบังเกิดตัวข้าพุทธศึกษาได้ตามคำสอนจิตใจตนอ่อนสำเร็จอย่างนั้น
เร็วมากเลย
สอง นะครับ เราพิจารณา นะครับอยู่ที่พระองค์ นะครับ ท่านก็เรียนเชิญ นะครับความสะดวก นะใครอยากวัดวัดก็เรียบร้อยแล้วที่วัดหลวงหลวงน้อยจากโรงเรียนพระนาม นะครับ เดี๋ยวจะถวาย ที่นะครับ นะครับ ที่
เออเดี๋ยวกินบ้างก่อน
ขอให้พระพุทธเจ้า